สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนยินดีต้อนรับสู่ช่องคุณแม่มาแชร์ค่ะมื้อนี้คุณแม่มาอัปเดตข่าวของทางวงหมอลำเสียงวิหค พร้อมกับเว้าถึงอีหล่าอ๊ะอายสกุณาพรกับพี่กับน้องคือเก่าค่ะน้องอ๊ะอายสกุณาพรตอนนี้ก็เป็นที่รับทราบกันดีเนาะค่ะว่าน้องเรียนควบคู่ไปกับการทำงานบนเวทีหมอลำเสียงวิหคนั่นล่ะค่ะจากการไลฟ์สดของย่าลำดวนนะคะที่จริงแล้วเพิ่นก็มีตลอดนั่นล่ะค่ะแต่ว่าคุณย่าลำดวนก็บ่ค่อยได้ลงคลิปให้เฮาได้เบิ่งเท่าใดเนาะค่ะล่าสุดนี้คุณย่าลำดวนก็ได้ไลฟ์สดให้เฮาได้เบิ่งช่วงน้องเรียนก็รู้สึกเป็นห่วงคือกันค่ะพี่น้องว่าช่วงที่น้องเรียนเป็นจังหวะที่ทางหน้าเวทีเพิ่นก็มีการแสดงแม่นบ่ค่ะมันก็สิเสียงรบกวนกันจักหน่อยนะคะกับน่าเป็นห่วงคือกันว่าสมาธิการเรียนของน้องก็สิน้อยไปนิดนึงนะคะอันนี้บ่ได้ดราม่าเด้ค่ะอันนี้เว้าด้วยความเป็นห่วงเนาะค่ะเนาะแต่ในที่สุดแล้วน้องก็ต้องเฮ็ดได้อยู่แล้วนะคะความใส่อกใส่ใจหัวดีอยู่แล้วน้องอาอายก็คือบ่ยากทางคุณย่าลำดวนเองเพิ่นก็บอกอยู่เนาะค่ะว่าเฮ็ดจั่งใดได้ในเมื่อฮักการเป็นศิลปินนะคะเพื่อที่สิได้ออกเดินสายไปกับทางวงนะคะอันนี้ก็คือเป็นวิถีชีวิตอีกอย่างหนึ่งนะคะชีวิตต้องดำเนินต่อไปเนาะค่ะเนาะการทำมาหากินเพราะว่าน้องก็ต้องมีค่าใช้จ่ายบ่ว่าสิเป็นการดำรงชีวิตหรือว่าการเรียนนะคะเด็กตัวน้อยๆนะคะพี่น้องแต่ว่ามีความรับผิดชอบสูงนะคะและน้องก็ฮู้จักความแด้พี่น้องได้เบิ่งในคลิปบ่ค่ะคลิปที่หลายๆคนได้ลงหรือว่าคุณย่าได้ลงไหมค่ะหลังจากลงจากเวทีหลังจากเต้ยลาแล้วได้เห็นคุณยายท่านหนึ่งเพิ่นได้มาเก็บของเก่าก็ว่าได้เนาะค่ะช่วงหมอลำเลิกแล้วเนาะก็ขออนุญาตนำมาเว้าเนาะค่ะเพราะว่าเห็นแล้วก็รู้สึกดีต่อใจหลายหลายๆท่านก็คงสิได้เห็นเนาะอีหล่าอาอายเพิ่นก็ได้เงินที่เพิ่นได้ทิปมานั่นล่ะค่ะแบ่งให้คุณยายถึงสิเป็นเงินนิดๆหน่อยๆก็ถือว่ามันเป็นน้ำใจเด้พี่น้องเฮาเห็นแล้วเฮาก็รู้สึกดีมากๆนะคะน้องวิตาที่อยู่นำกันน้องก็ได้ให้คือกันนะคะพอเห็นน้องอาอายเอาให้คุณยายน้องก็อดบ่ได้แม่นบ่ค่ะก็ให้คือกันและน้องก็ยังได้หาน้ำหาท่าให้คุณยายกินเนาะค่ะเพิ่นหิวน้ำแม่นบ่ค่ะเบิ่งไปเฮาก็รู้สึกว่าเด็กน้อยคนนี้บ่แม่นแค่ว่าเก่งเฉลียวฉลาดเท่านั้นนะคะความเป็นตาฮักของน้องนะคะน้องก็ยังมีความเมตตากรุณานะคะเนี่ยคือสิ่งสำคัญเลยกับคนคนหนึ่งนะคะที่มีจิตใจเมตตากรุณาแม่นบ่ค่ะเราเห็นคนที่เพิ่นลำบากกว่าเจ้าของเออก็ซอยเหลือถึงสิเป็นส่วนนิดส่วนหน่อยอันนั้นมันก็คือน้ำใจเนาะค่ะเนาะถือว่าสุดยอดมากนะคะสำหรับน้องอาอายได้มาแล้วก็รู้จักแบ่งปันไม่มากไม่มายแต่มันมากด้วยน้ำใจนะคะ คุณย่าสอนได้ดี แล้วก็ประสบการณ์ชีวิตของน้องเฮ็ดให้น้องได้เรียนรู้นะคะ นี่ล่ะเพิ่นว่าคนที่เคยลำบาก เคยบ่มีนะคะก็สิเข้าใจคนที่บ่มีคนที่ลำบากคือกันนะคะ แล้วก็การเดินสายไปทำการแสดง การพักผ่อนก็สิน้อยลงนะคะ ก็มีบ้างที่สิมีบ่สำบายนิดๆหน่อยๆนะคะ เสียงก็สิแหบสิแห้งไป แต่นั่น เอฟ ซี แฟนคลับเพิ่นเข้าใจเนาะ ลุงออดบุญชลินจังซี่ก็บ่สำบายเนาะค่ะ อย่างอ้ายจ๋าดลธนาดลจังซี่เนาะค่ะ น้องก็บ่สำบายอะว่าตอนนี้ก็หายดีแล้วก็กลับมาทำการแสดงได้แล้วนะคะ ก็ขึ้นร้องเพลงได้คือเก่านั่นล่ะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้สุผู้สุคนนะคะ เดี๋ยวก็ปรับโตได้นะคะ ส่วนทางพ่อจ๋านกพงศกรนี่โหบ่ต้องห่วงเลยนะคะ อันนี้เพิ่นเป็นศิลปินมาโดนนะคะ เพิ่นปรับตัวได้ เพิ่นดูแลเจ้าของได้คือว่านั่นล่ะค่ะ การบ่สบายจากอากาศเปลี่ยนแปลงนี่เพิ่นก็สิบ่ค่อยมีผลกระทบเท่าใดเด้พี่น้อง เก่งมากๆทางพ่อจ๋านกพงศกรนะคะ ตอนนี้เพิ่นก็โอ้โหหล่อมากๆ ออร่ามากๆเลยพี่น้องบ่ว่าเวทีใดพี่น้องสังเกตบ่พ่อจ๋าหล่อแฮงหล่ออีหลี เว้าแล้วเว้าอีกแล้วทางคุณแม่ก็ได้อ่อนซ้อนนะคะอ่อนซ้อนเพิ่นหลาย ขอเว้าถึงคิวงานของเพิ่นจักหน่อยค่ะ หลังจากกลับจากบุรีรัมย์ในวันที่ สิบห้า แล้วคิวงานของเพิ่นก็ต่อที่อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิวันที่ สิบหก นะคะ จากชัยภูมิเพิ่นก็สิเดินสายมาวันที่ สิบเจ็ด ที่ปราจีนบุรีนะคะ หรือว่าวัดสามัคคีพัฒนารามอำเภอนาดีปราจีนบุรีค่ะ ป้าเดินทางไกลเด้อพี่น้องจากชัยภูมิมาปราจีนบุรี คิดอยู่คือกันว่าเพิ่นสิมาฮอดค่ำส่ำใดนะคะ และคุณแม่เองก็ตุ้มๆต่อมๆอยู่ค่ะว่าสิได้ไปบ่น้อวันที่ สิบเจ็ด เป็นวันอาทิตย์นะคะ ถ้าไปก็คงสิอยู่บ่ได้ดึกปานใดนะคะ ก็คงสิได้อยู่ถึงแค่น้องอาอายกับพ่อจ๋าออกมาเท่านั้นนะคะ อยากอยู่ฮอดเต้ยลาก็สิบ่ได้อยู่ละค่ะ เพราะคนพาไปเพิ่นทำงานวันจันทร์เนาะ เพิ่นก็สิอดนอนนะคะ ถ้าคุณแม่ได้ไปก็สิเก็บภาพบรรยากาศด้านหน้าเวทีมาฝากพี่ฝากน้องให้ได้ชมกันค่ะ สำหรับพี่น้องชาวอำเภอนาดี กบินทร์บุรี อย่าลืมอย่าพลาดไปให้กำลังใจอีหล่าอาอายพ่อจ๋านกพงศกร รวมถึงศิลปินทุกคนบนเวทีเสียงวิหคนะคะ รับรองว่าบ่ผิดหวังค่ะ ปีนี้อลังการกว่าฤดูกาลที่ผ่านมานะคะ ทุกท่านไปกันหลายๆนะคะ พี่น้องชาวจังหวัดปราจีนบุรี ขอบคุณทุกการรับชมรับฟัง ทุกกำลังใจ ทุกการกดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับเพื่อนใหม่ที่เขามาติดตามขอบคุณหลายๆค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆ สวัสดีจ้า